สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ ผมมาเข้าค่ายพักแรมนะครับ ไอ้วันนี้บรรยากาศน่าตื่นเต้นมากเลยครับ ยังไงก็ วันนี้ผมพาเพื่อนผมด้วยนะครับ แต่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันวันหลังครับ
ไอ้ต้น เอ็งจะเซลฟี่อะไรนักหนาวะ มาเข้าค่ายนะเว้ย ไม่ใช่มาเดินห้าง
เพื่อนเรามาเข้าป่าทั้งทีนิดหน่อยเอง ไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหมทุกคน ผมรักทุกคนนะครับ
เอ๊ะ เรามาถูกทางหรือเปล่าวะเพื่อน
ไอ้เฟรมกูก็มาพอมึง มึงจะถามกูทำไมเนี่ย เอ้ย ต้นดู GPS ดิ
โอ้เพื่อนไม่มีสัญญาณว่ะ
เอาแล้วมึงเซลฟี่ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ มันเพิ่งมีสัญญาณเมื่อกี้อ่ะเน็ตกูก็ 7G อยู่นะ เห็นว่าก็ได้
เอาไงดีวะกะ
งั้นเราไปหาที่พักกันก่อนแล้วกัน
โอ้ไปคันกับไปสอบสู้กูฮ้อน
เฮ้ย เรามาถึงค่ายแล้วว่ะเพื่อน
เอ็งแหกตาดูดิต้น ค่ายบ้านเองเหรอล้างขนาดเนี้ย
เฮ้ย จะเถียงกันทำไมวะ ไปพักกันข้างในเถอะปะ
เฮ้ย อะไรวะ แม่งเกะกะวะ
อุ้ยเพื่อนปวดขี้ว่ะ
โอ้เพี้ยนปวดขี้มึงก็ไปแจ้งเทศบาลดิห้องน้ำก็มีอ่ะ
อุ้ยกูไปขี้อยู่นะเพื่อน เฮ้ย ใครวะ ไอ้ต้นอย่าแกล้งกันดิ เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้วานไปนานจังเลยวะ แบงค์ มึงไปตามมันดิ
ว่ามันอยู่ไหนครับก็มาตามมึงแล้วครับ ผู้ไหนครับ เห็นเพื่อนผมเหรอครับ เฮ้ยผู้ใดครับยา ยาเฮ้ยผม
เฮ้ย มันแปลกๆแล้วเพื่อน ไอ้แบงค์วามันไปนานแล้วด้วย เอาไงดีวะ
เฮ้ยมึงอย่าคิดมากกูไปตามเอง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาหาเพื่อนผมนะครับมันหายไปไหนไม่รู้ครับสองคน แต่ถ้าใครเห็นแถวๆนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ เอาลุงเห็นเพื่อนผมไหมครับลุง
กะ เอ็งจำที่นี่ไม่ได้จริงๆเหรอ
มึงพูดเรื่องอะไรของมึงวะ กูไม่เข้าใจ
เฮ้ยเฟรมมึงเป็นบ้าอะไรวะปล่อยกูนะเว้ยปล่อยเฟรม
มึงเป็นบ้าอะไรอ่ะ
ปล่อยมึงเป็นบ้าอะไรอ่ะปล่อยดิวะเฮ้ยปล่อยเฟรมปล่อยมึงเป็นบ้าอะไรอ่ะปล่อยดิวะเฮ้ยปล่อยกูเฟรมมึงเป็นบ้าอะไรปล่อยเฟรมกูหายใจไม่ออกปล่อยกูไอ้เฟรม
ทำดีมากลูกพ่อ
พ่อครับ ครั้งนี้ผมเอามาให้ได้แค่นี้ ครั้งหน้าเอามามากกว่านี้แน่
หรือไม่รู้ถ้าใจไม่สู้อย่าเอาแก อย่าวิ่งหนี วิ่งไปไหน วันนี้คือวันตายมึงไม่รอดแน่ อย่าวิ่งหนี ร้องให้งอแงมึงเสร็จกูแน่มึงต้องตาย ตาย